สัตโตมหาคุโนมหิ ทิโกมหาลาโภอาหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรัง
เป็นยังไงเด้อ
พุทธังกสิธัมมังกสิสังฆังกสิตังยกโก สัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิติปิสวาสิทธิมหาบรรดา
อุ๊ยโชคดีมากๆเลยเนาะโอ้ขนลุกเลย
สัจจังกสิพุทโธ
โชคดีจริงๆเลย
ดูเรา
สาธุสาธุสาธุ ลูกเอาสวงคนเจ้าบัน บันตรัง แต่ถ้า เอาเมียนนึงมาโจยเรื่องเรื่องสมัย เรื่องคดีได้ทำต่อไทยเออทีก็เด็กสมัยตายุก็ บ้านเราธุระบ้านเมียนนึกโจมาโจยบ้านผู้อุปถัมภ์คำจุนโกนเจ้าก็ อ้อยผู้อุปถัมภ์คำจุนโกนเจ้าอ้อยเมตตาโกนอ้อย อนัตโกนรัวเพลาเธอซีโรซีอ้อยโกนเจ้าลุใจไอเซีย โกนเจ้าลุเรตีก็อ้อยเงินทองอ้อยบ้านพระเซนพระเมนพระเรียน โกนเจ้าเลยมาแต่บอกนี่ได้บ้านตรันติบอกตาสวงลูกตาสวง เพลงประบูน คนเจ้าก็บ้านหมดวายเพลงอ้อยเอาให้เด้อ ไหนอ้อยคนเจ้าซับสเบยแต่ปีไงแน่เตา เมียนคดีอ้อยก็อ้อยโรยซับสเบย นะอ้อยเนี่ยอุปถัมภ์โกนเจ้าอ้อยอนัตเมตตาโกน โกนเจ้าเธอขอเสด็จก็อ้อยเมียนเพลาแก้ปัญหาเตาครบครบเรื่อง อ้อยลูกเอาสวงอ้อยโชอ้อยลาบอ้อยเตียนอ้อยอ้อยโกนเจ้าเมียนบ้านโกนเจ้าเมียนบ้านโกนเจ้าหนัง มวยได้เหยโกนเจ้ามันพลิกลูกสวงเต้ เมตตาคนเจ้าบังเด้อเราเอา คนเจ้า ลูกตัวสูไอ้เงินไอ้บ้านเด้อ
นะคะ
อ่าจ้ะ
ค่ะมาจากไหนเนาะค่ะ
อ๋อจากเทนมีค่ะ
เทนมีสุรินทร์เนาะ
เทียนมี
ค่ะเทนมีสุรินทร์เอ่ออยู่ใกล้อ่างอำเภอ
อ่าอ่าคุณ
อ่างอำปึล
จ้ะ
อ๋อค่ะเคยมาไหมคะพี่
แถวห้วยแสลง มามาบ่อยมาก มา
มาบ่อยมาก
ค่ะมามาก็ ถูกหวยรวยเบอร์อย่างนี้ก็มา
อ๋อจ้ะ
อืม
กลับไปแล้วมันดีขึ้นก็มา
จ้ะ
เพราะว่าล่าสุดที่มาหาแก อ่าถูกหุ้น
อ๋อถูกหุ้น
อ่าอันอันนี้อันนี้อันนี้ด้วยความเชื่อเนาะความเชื่อ
จ้ะ
ค่ะ
ส่วนตัว
จ้ะ
คือตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าแกจะขนาดนั้นแต่ทีนี้แกไปเข้าฝัน
อืม
แกไปกับพญานาคองค์หนึ่ง
อ๋อ
ไปเข้าฝัน
อ๋อ
ค่ะ
เข้าฝันทีนี้ก็ แกบอกว่า ถ้าถ้าอยากจะให้ได้ดิบได้ดีถ้าอยากจะให้รวยให้ทำแบบนั้นแกก็ชี้ไปหาคนใส่ชุดขาว
จ้ะ
อ๋อ
พี่ก็เลยบวชแล้วสามวัน
อ๋อค่ะ
อ๋อ
บวชเสร็จ อะไรเสร็จคดีจบ
จ้ะ
อ๋อ
คดีจบ ผู้อุปถัมภ์ปลูกบ้านให้จบ คือณตอนนี้
อืม
ดีขึ้นจริงๆ
ดีขึ้น
ชีวิตดีขึ้นใช่ไหมคะ
จากจากจากที่ว่าเราไปเอาเงินให้เขาเป็นล้านๆเงี้ย
จ้ะ
ขายรถขายละขายทุกอย่างเลย
จ้ะ
ขายทุกอย่างเหลือซาเล้งคันเดียว
อืม
พี่ก็มาแต่ที่นี่แหละ
จ้ะ
ตอนที่มาปลูกข้าวพี่ก็มา
อ๋อมาใช่ไหมคะ
อ่าศูนย์ปฏิบัติธรรมพี่ก็ร่วมทำบุญกับเขา
ค่ะ
อ๋อ จ้ะ
พอพอเราชีวิตดีขึ้นเราก็เลยถามว่างมงายเรายอมรับว่างมงายเลย
แต่ได้ดีเนาะพี่ใครจะว่ายังไงก็ช่างเนาะ
ใช่ได้ดี ใช่แต่แต่แต่ทางนี้ทางนั้นเราก็ไหว้พ่อไหว้แม่ด้วยเสร็จแล้วก็เราก็มานี่แต่แกไปหาจริงๆ
ค่ะ อืม
ไปหาเนี่ยนั่ง
ในฝันบอกค่ะ
นั่งอย่างนี้เลยอะในฝัน
ในฝันเนาะ
จ้ะแกนั่งอย่างนี้เลย
อ๋อแกชอบนั่งแบบนั้นเนาะ
จ้ะแกชอบนั่งแบบนี้แล้วแกพี่ก็ถูกหุ้นอ่าล่าสุดที่มาครั้งแรกถูกถูกหุ้นแปดพัน
ค่ะ
แปดพัน
อืม
หลังจากนั้นก็ถูกหวย
จ้ะ
อ๋อจ้ะ
ถูกหวยเรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยๆอันนี้ถูกถูกอ่า
ๆถูก ถูกสามตัวมั่งสองตัวมั่งถูกถูกเรื่อยเลย
กี่งวดแล้วคะ ถูกเรื่อยเลยเนาะ
จ้ะพ่อห้อยแกแต่วันนี้ไม่ได้ห้อยแกมา
อ๋อห้อยหลวงปู่
จ้ะแล้วก็ตอนมา
ส่งมาทางนู้นนะ
ตอนที่ขายปลาส้มและทีนี้ด้วยความที่ว่าอยากให้ปลาส้มขายดี
อืม
จ้ะ
ก็เลยเอาปลาส้มมาให้ลูกๆหลานๆแกให้มาแล้วก็เอาปลาส้มขึ้นมาแล้วก็บอกแก
บอกหลวงปู่
พี่อ่าพี่กลับไปพี่ขายปลาส้มจากจากพี่ขายสิบยี่สิบโลพี่ไปขายเป็นร้อยร้อยโลแปดสิบโลสี่สิบโลคือเยอะเยอะยอดเยอะปลาส้มอะนะเพราะแกชอบกินปลาส้มแกชอบซีไตจู
อืม จ้ะ ค่ะ จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้อันนี้คือบนอะไรไว้คะเห็นเอาว่าวมา
อันนี้ อันนี้บนอ่าพี่ค้ำรถไถให้เขาแล้วทีนี้ยึดบ้าน
อืม
บ้านทั้งที่ทั้งบ้านเลยถูกยึดเขามาไล่ที่
อืม
พี่ก็เลยบนปู่สวงว่าถ้าได้บ้านกลับคืนถ้ามีคนมาอุปถัมภ์ช่วยเรื่องคดีพี่จะเอาว่าวมาถวายเก้าเก้าเก้าอัน
จ้ะ
จ้ะ
ผลสุดท้ายจ้ะผลสุดท้ายขายทอดครั้งที่สามมีคนมาช่วยจริงๆ
เก้าตัวเนาะ อืม
ก็เลยบ้านเป็นของเราแล้วก็เลยมาถวาย
จ้ะ จ้ะแล้วแล้วถูกหวยล่าสุดเท่าไหร่คะเมื่อกี้งวดเมื่อกี้
นี่แหละ ก็ <laughs> ถูกหวยนี่ไอไอหุ้นนี่ถูกตลอดเลย
ตลอดใช่ไหมคะ
เพราะว่าไหว้แกไงแกจะชอบกินโบะมออม
อ๋อ
ไอ้ครับซาซีมเขาเรียกอะไรนะโบะออมอ่ะผักอีออมบ่
พักกันเอง
อ่าขะแยงเออแกชอบกินผักขะแยงผักขะแยงพอใส่ผักขะแยงแล้วเอาเอาพี่ได้จีวรแกไปเนาะ
จ้ะ
อ่าตอน
ได้จากไหนคะพี่
ก็ลูกศิษย์ลูกหาแกที่ติดกับแกตอนที่แกละไปอ่ะ
อ๋อ
พี่มาตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นอะไรอ่ะพี่มาตอนที่ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ค่ะ
มาแล้วทีนี้แกเห็นว่ามาบ่อย
จ้า
แกก็เลยให้จีวรไปอ่าสี่แผ่น
ค่ะ
แกสงสารว่าเออตกทุกข์ได้ยากมาจริงๆมาหาหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อช่วย
อืม
ก็ว่าอย่างนี้พี่ก็เลยเอาจีวรนั่นแหละไปแล้วก็พระที่ที่ได้จากวัดวัดใหญ่
ค่ะ
หลวงหลวงตาพุธอ่าแล้วทีนี้พอพี่ได้พระองค์นั้นไปพี่ก็พี่เลี่ยมทองอันหนึ่ง
วัดไผ่ จ้ะ
แล้วไม่ได้เลี่ยมทองอันหนึ่งพี่เลี่ยมทองแล้วทีนี้ตอนนั้นอ่ะมันไม่มีใครจะช่วยเนาะมันคือมันมันมันหมดทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
เชื่อเขาหมดทุกอย่างพี่ก็เอาพระเลี่ยมทององค์นี้แหละไปไว้ให้ยายคนหนึ่งยายช่วยมาแบบช่วย ห้าหมื่นแสนหนึ่งสองแสนช่วยจนช่วยจนแค่พระปู่สวงองค์เดียวอะ
อืม
คิดดูแกปาฏิหาริย์แกนะแต่อันนี้เชื่อจริงๆเพราะมันไม่มีใครให้เงินเรามาเป็นล้านหรอกโดยที่ไม่มีโฉนด
จ้ะ จ้ะ เนาะ ใช่ค่ะ ใช่
จ้ะ
อันนี้ไม่มีโฉนดไม่มีอะไรให้แกเลยไปขอกี่ครั้งแกก็ให้ขอกี่ครั้งแกก็ให้
ค่ะ
แกช่วยมาจนจน
จนทุ่ง ถึงทุกวันนี้
จนมาถึงทุกวันนี้
ดีขึ้นใช่ไหมคะ?
คือบอกบอกได้เลยว่าดีมาก
ดีมาก
ดี
ๆเลย
ดีจริง
มากๆ
จากที่เราไม่มีอะไรเลยเนาะ
ๆหมดตัวเลย
หมดตัวแล้วไม่มีอะไรตอนนี้ดีขึ้น
ไปหา ไปกู้รายวันไปกู้ทุกอย่างให้เขาเชื่อใจเพื่อนไง
ค่ะ
แล้วพอเรามาศรัทธาตรงนี้แรงศรัทธามันด้วยมั้งพี่คิดว่านะ
ใช่ค่ะปู่ช่วย
แรงศรัทธาใช่แล้วพี่ห้อยแกตลอดแต่วันนี้มาหาแกเลยไม่ได้ห้อย
ค่ะ จ้ะ ถ้าเรา อ่า ศรัทธาหลวงปู่เราไม่ได้งมงาย ศรัทธาด้วยใจ
แต่ก่อน จริงๆด้วยใจจริงๆแล้วเชื่อด้วยเพราะแกไปหา
ค่ะ แล้วแล้วศรัท สิ่งที่เราศรัทธาก็จะย้อนกลับมาหาเรา
ใช่ใช่ย้อนจริงๆค่ะย้อน
ค่ะจริง ๆ เนาะ
จากจากที่เราไม่มีอะไรเลยตอนนี้ก็คดีจบได้บ้านหลังใหม่
ค่ะ
รถเขาก็ก็ให้มาสี่ประตู
อ๋อ รถก็ให้มา
อืม
จ้ะ
บ้านก็ได้
จ้ะ
แล้วโชคลาภก็ได้อีกได้ตลอดใช่ไหมคะ?
ได้อีก จ้ะเมื่อนี้ก็ถูกหวยอีก
งวดนี้มันถูกไหมคะ?
ถูกศูนย์ห้าถูก
ถูกเยอะไหมคะ ได้เยอะไหม?
ก็ นิดนึง
นิดหน่อยเนาะแต่ถูกมาตลอดเลยเนาะ
<chuckles> นิดหนึ่ง
<laughs> ถูกมาตลอดจ้ะ
ค่ะ แล้ว แล้วงวดนี้ล่ะคะ ได้หรือยังเนาะ?
<coughs> งวดงวดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแกก็น่าจะไปเข้าฝันนะพี่คิดว่านะ
อ๋อ ไปเข้าฝัน
จ้ะ
เหมือนเหมือนเหมือนถามว่าเราเราเรามโนเองไหมเราไม่ได้มโนนะ
ส่วนมาก จ้ะ
พี่ว่าแกไปจริงๆแกไปบอกฝันบางทีอ่ะเราเราฝันเหมือนฝันเห็นแม่
จ้ะ ค่ะ
แต่แต่แม่นั่งแบบนี้นั่งท่าแกเนี่ย
จ้ะ
อืม
ศูนย์สามแ
อ๋อ
เพราะ
กจะพูดอย่างนี้
อ๋อ ศูนย์สาม
ศูนย์สามติงเตา
อ๋อ
อ๋อ
แกจะแกจะพูดภาษาเขมรเพราะแก
พูดภาษา
ค่ะ
เป็นคน
เขมร
เพราะว่าปู่พูดภาษาเขมรอยู่แล้ว
จ้าแก จ้า แกจะไม่ค่อยพูดไทยถ้าแกเข้าฝัน
จ้ะ เพราะว่าปู่คือแปลงกายได้ทุกอย่าง
ติงเตา ใช่ใช่จริงๆอะไรก็ไปได้หน้า
จ้ะ
จ้ะ
เป็นแม่แต่นั่งท่าเขา
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ไปกับพญานาคองค์หนึ่งสีเขียว
สีเขียว
อืม
นั่นแหละ
พอดีตรงนี้ก็มีพญานาคด้วย
ใช่
ก็อยู่คู่กับหลวงปู่ไปเลย
ลุน่าจะเป็นศิษย์เขาแหละบริวารเขาพญานาคองค์หนึ่งแต่ทีนี้รูปปั้นหลวงปู่สวงกับพญานาคองค์หนึ่งน่าจะอยู่วัดมั้งพี่ว่าแต่พี่พี่นานๆพี่จะไปนู่นส่วนมากพี่จะ
เนาะจ้ะค่ะ โอ๊ย ส่วนมากมาที่บ้านดุลเนาะ
จากบ้านดุล
ค่ะ เพราะว่าหลวงปู่ก็ละที่นี่เนาะ
นั่นแหละละที่นี่
ละสังขารที่นี่
และทีนี้พอฝันเห็นบ่อยๆเข้าไปบ่อยๆพี่เลยมองว่าเออไม่ใช่แล้ว
อืม
ของจริงแล้วอย่างนี้
ค่ะ
จ้ะ
มาจริงๆตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ตรงนี้ยัง
มามาหาหลวงปู่ตั้งแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเนาะ ใช่ไหมคะ?
ตั้งแต่ศาลานี่ยังไม่สร้างอ่ะ
ไม่ไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อใช่ไหมคะ?
มีแต่เล้าไก่
อ๋อ
เขามาทำโรงทานพี่ก็มามาเพราะด้วยความไม่มีมาเพราะศรัทธามาเพราะอยากอยากดีขึ้นเงี้ยเพราะว่าปู่สวงแกจะช่วยคนจน
จากคนสุรินทร์เนาะ
จ้ะ
ช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากช่วยคนเขาเรียกว่าคนซื่อสัตย์อ่ะแกจะช่วยอย่างนั้น
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
แล้วทีนี้พอพอพอมามารอบแรกก็ก็ได้เลยพอไปวัดนกขี้ใส่
อืม
พอนกขี้ใส่เสื้อพี่ใส่เบอร์อ่าเสื้อเบอร์ศูนย์ห้า
อืม
รุ่นนั้นนะ
ค่ะ
เออหนึ่งสี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ได้อีก
จ้ะ
พี่ได้อีกได้ตลอดเลยมาก็ได้มาก็ได้เนี่ยกลับไปก็ก็อยากจะได้อีกแหละ
อืม อยากจะได้อีกเนาะ
จ้ะแต่ทำบุญไงแล้วทำบุญกับพ่อกับแม่
จ้ะ
แต่แกก็ แกก็ยังไงอะแกก็เหมือนแบบว่าปู่สวงเขาใครๆก็รู้ประวัติแกอยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ล่าสุดก็มีเท่าแก่จาก อ่าน่าจะเป็นสุราษฎร์หรือเปล่าที่เขามา มาทำพระทำอะไรแจกจ่ายกันนะนะเขาเฮงกันกันเยอะแต่เขาเขาเหมือนเขาบุญเก่าเยอะเขาก็เลยเฮงเฮงมาก
อืม อ๋อ จ้ะ
จ้ะ
เขาไปเปิดธุรกิจเปิดอะไรแล้วเขาเฮงเขาก็กลับมา
จ้ะ
ก็เลยได้เนี่ยถึงทุกวันนี้
เดี๋ยววันนี้ขอเบอร์โทรหน่อยนะคะ
จ้ะ
อยากได้เบอร์โทรเดี๋ยวจะคุยกับผู้โชคดีนะคะ เพราะว่าอยากได้อยากถูกเหมือนกัน
<laughs> อ่า
เดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณคุณพี่หน่อยเนาะ
มันจะมีคาถาของแกอยู่
อ๋อมีคาถาของแกไ
อ๋อ
จ้า
ด้มายังไงคะคาถา
คาถาคาถาอันนี้พี่ ได้มาจากอ่า ลูกศิษย์แกอีกคนหนึ่งอะแหละ
อืม
เขาเขาเขาเหมือนเขาเรียนมาด้วยกันอะ
จ้ะเยอะไหมคะหลายคำไหมคะ
ไม่คาถาภาษาแกน่ะแหละ
อ๋อภาษาแก
จ้ะพี่ก็ท่องอันนั้นแหละแล้วพี่เอา พระองค์ที่ที่พี่ห้อยอยู่อะ
ค่ะ
จ้ะ
ใส่พานแล้วก็ใส่โบ๊ะมาออมนั่นแหละ
จ้ะ
อ๋อ
น้ำไอ้ตำขยะผักขยงแกชอบกินแกชอบกินโบ๊ะนั้นมากเลยกับปลาส้มแก
พระกระแยงจ้ะ จ้ะ อืม จ้ะ
จ้ะ
ชอบกิน ไอ้หลานๆเขาบอกนะ
ค่ะ
จ้ะ
ว่าชอบกินโบ๊ะมะออม ใส่โบ๊ะมะออมให้กินแล้วก็ขึ้นพานทุกวันพระ
อืม
อืม
แต่พี่ยอมรับว่าว่าได้ดีจริงๆ
ถ้าเรา ได้ดีจริงๆเนาะ
จ้ะได้ดีแต่คือ
ปู่ช่วยจริงๆเนาะ
แต่คือแค่ว่าพี่ไม่อยากทำตัวว่าตัวเองมีเงิน
ใช่
ทำทำตัวเหมือนตอนตกทุกข์ได้ยากตอนนั้นแหละจริงๆแต่คนก็มองว่าเอ้าทำไมต้องเอาว่าวไปถวายเอ้าทำไมต้องจ้างเขาทำสุ่มเป็นร้อยๆเพราะเพราะเราบนเราก็ไม่ได้ไปพูดไงเดี๋ยวเขาหาว่างมงาย
ใช่ใช่ค่ะ ดีแล้วเนาะ อืม ใช่ค่ะ
จ้ะ
อันนี้คือวันนี้เอาว่าวมาถวายเก้าตัวเนาะ
จ้ะเก้า
แล้วยังอะไรอีกนะคะสุ่ม
สุ่มอีกร้อยหนึ่ง
มาตอนไหนเนาะสุ่ม
ก็ ถ้า เงินในบัญชีครบยอดตามที่ขอจริงๆก็
เอามาให้ เอามา
จะมา
จะเอามาให้
ถวาย
ค่ะ
อ๋อ จ้ะ
เพราะว่าบนแกไว้ไงหลักล้านเลยอันนั้น
อ๋อ โอ้หลักล้านเลยเนาะ
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เคลียร์จบแล้วอันนี้ห้าแสนเก้าอันนี้ครึ่งล้าน
จบแล้วเนาะ
จ้ะจบจบจริง
คือจบแล้วใช่ไหมพี่อ๋อจ้ะ
อืมยังอีกอันหนึ่ง
ๆยังอีกอันหนึ่งก็สุ่มอีกร้อยหนึ่งแต่ตั้งใจว่าถ้า
จ้ะ ค่ะ
ถ้าสำเร็จนี่จริงๆก็จะเนี่ยมาร่วมทำกับเขาเนี่ย
จ้ะนี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะเนี่ยแหละ
ทำสร้าง
ร่วมทำกับแก
ให้ปู่
แกชอบไก่ตอนแรกก็เอาไก่มาให้
จ้ะ
ชอบสุ่มชอบไก่ชอบว่าว
อืม
แกจะไปบอกเลยไง
ค่ะแล้วแล้วคาถาหลวงปู่ ให้ได้ไหมคะขอได้ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว add ไลน์พี่เดี๋ยวพี่ส่งไป
จ้ะจ้ะ ไม่ห่วงเนาะ
อืมไม่ห่วง
ค่ะ
มันแล้วแต่มันแล้วแต่บุญใครไง
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ถ้าถ้าแกต้องต้องใครแกก็ไปจริงๆ
จ้ะแจก็จะให้เนาะ
ขนาด ขนาดอ่าไอ้เจ๊ร้านทองอ่ะ
อืม
เขาสภาพ คือแบบหน้าเด้งดูดีมากเลยนะเขาชีวิตดีเขาขับ
ค่ะ
Fortuner มาเขาดูดีมากเขายัง เขายังงมงายอย่างเราเลยอะแล้วอย่างเราล่ะใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
เขาได้ดีมากจริงๆจริง
ก็ไม่ถือว่างมงายเพราะว่าเราศรัทธาในหลวงปู่แล้วแต่ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่เนาะ เราศรัทธาอยู่แล้วของเราก็
ๆโอ้อันนี้องค์นี้พี่ศรัทธาเลย
ได้ของเรา จริงค่ะ
พี่แทบถ้าถ้าสำเร็จไอ้ก้อนหลังนี่พี่จะไปเลี่ยมเพชรจริงๆอันนี้เลี่ยมทอง
ค่ะอันนี้คือเลี่ยมทองมาแล้วเนาะ ค่ะเขียนชื่อไว้หรือยังคะ จ้ะเดี๋ยวลืม
ขนาดแฟนพี่ไม่เชื่อเรื่องนี้เขายังเชื่อเลย
ใช่ไหมคะ
แฟนพี่คนอุทัยไม่ใช่คนสุรินทร์
อ๋อคนอุทัย
อ๋อ
<laughs> คนไทยเขาไม่เชื่อเรื่องไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ไง
เชื่อเนาะ อ๋อคนไทยเนาะ
คนไทยอะ
จ้ะ
อ๋อ
อุทัยชัยนาทเนี่ย
จ้ะ
จ้ะ
แต่เขาเหมือนก็มาเจอกับตัวเองไง
อืมค่ะ
มาเห็นที่พี่อย่างนี้อย่างนี้แหละเลยต้องต้องต้องเชื่อแล้วไม่ใช่แล้วจริงๆแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ไม่ก็ตอนนั้นครั้งแรกว่าจะร่วมสร้างศาลานี่ไง
อืม นี่แหละ
ศาลานี้เนาะ
สร้าง
เนี่ยเนี่ยจะร่วมสร้างเพิ่งเริ่มตอนนั้นเพิ่ง
จ้าเนี่ยสร้าง ร่วมสร้างกับเขา
ค่ะ
เริ่มเพิ่งเริ่มมีเสา ยังไม่มีหลังคายังไม่มีอะไรนะ
อ่า ซุ้มไก่นะ
จ้ะ
ร่วมคือได้กับเขารุ่นนั้นน่ะ
พี่เบิร์ต
เลยร่วมมากับซุ้มไก่ของพี่เบิร์ตมีสุวรรณอ่ะสอมีสุวรรณอ่ะ
อืม
อืม
ไปไป search ดูได้เลยสามีสุวรรณนะรวยมาก
ถูกกับเขาอยู่ไป ถูกอยู่หมื่นกว่าบาท
ใช่ไหมคะ โอ้
รวยมาก
งวดแรกแล้วก็เลยมาร่วมกันเนี่ย
อ๋อถูกหมื่นกว่าบาท
จ้า
พี่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ
ถูก้
ก็เลยศรัทธามาตั้งแต่นั้นเลยใช่ไหมคะ
ถูกหุ้น
นั่นแหละ
ศรัทธามากหุ้นหุ้นถูกทุกวัน
โอ้ หุ้นถูกทุกวัน
ถูกจนทองพี่เนี่ยไม่อยากจะคุยเอาแทบแทบอยากจะเอาใบจำนำมาให้ดูเลยอะ
ค่ะ โอ้
จริงๆทองถูกหุ้นถูกหุ้นถูกหุ้นเดี๋ยวแกมาให้เดี๋ยวแกมาให้จนซื้อทองไว้ไม่รู้ตั้งกี่เส้น
ค่ะ อืม จ้ะ
มีแต่ใบจำนำทุกวันนี้เพราะยังไม่เคลียร์จบ
จ้ะ
เราให้มันจบมันสะสางเสร็จ
อยู่ จ้ะอยู่สุรินทร์
สุรินทร์ค่ะ
ตำบลอะไรนะเทนมี
ตำบลเทนมีอำเภอเมือง
แอดมินีก็เคยไปนะเทนมีนะ
แต่แต่แกแต่พระตอนที่เป็นๆนะแกเคยไปขี้ใส่บ้านคนแถวนั้นบ้านหลังนั้นจะรวยเลย
อืม
ขี้
พระไหนคะหลวงปู่บอก
พระ สวงตอนที่แก
หลวงปู่นั่นน่ะ
อ๋อหลวงปู่
เป็นๆสมัยแต่ก่อนนะ
ค่ะยังยังมีชีวิตอยู่เนาะ
แกจะไปขี้ จ้ะตอนวังยังมีชีวิตอยู่ถ้าไปขี้ถ่ายถ่ายใส่บ้านใครมันจะไม่ใช่ขี้นะจะไม่ใช่อึเหลืองจะเป็นสีผึ้ง
จ้ะ ใช่ โอ
อื้ ม
อันนี้คนเฒ่าคนแก่ที่ยังไม่ตายเขาพูด
ค่ะเขาพูดให้ฟัง
จ้ะ
ถ้าใครได้อึแกเนี่ย
ค่ะ
หลังนั้นนี่จนตายเลย
โอ้ได้ดีเนาะ
ได้ดีจริงๆอันนี้อันนี้เชื่อเลยพี่เชื่อ
จ้ะ จ้ะ
แล้วอ่าบ้านนอกเราอ่ะจะมีพวกผีตายโหงผีอะไรอย่างเงี้ยตามทาง
ใช่ค่ะ อืม
ห้อยแกนี่พี่ไม่เคยเป็นไรเลย
อืม
แต่คนอื่นนี่เป็นพอให้เราให้ไปห้อยเขาหาย
จ้ะ
และทีนี้พระองค์ที่พี่ได้มาน่ะเราก็ไป search ดูอะไรดูเนาะพระอาจารย์พวกอาจารย์ที่วัดเขาบอกว่าอ่าภายภาคหน้ามันจะมีมูลค่า
อืม
แต่พี่ก็ได้ให้ให้ผู้อุปถัมภ์ไปองค์หนึ่ง
ค่ะ
ผีผีเขาชอบเข้าคนนั้นน่ะชอบแฝงชอบนู่นชอบนี่เขาอยู่ทางสามแพร่ง
อืม ค่ะ
เขาก็ได้ดีทุกวันนี้แล้วเขาก็พอเขาได้ดีเสร็จเขาก็จะซื้อวัวให้เราอีก
จ้ะ อืมโอ้ได้
อืม
มันมัน
ทุกอย่างเลยเนาะ
จ้ามันต่อต่อกันน่ะแค่เขาแค่เขาเนี่ยจริงๆอันนี้พูดต่อหน้าแกเลยนี่
ค่ะ จ้ะพูดต่อหน้า
จ้ะ
อ่ะพูดเรื่องจริงกันเลย
หลวงปู่เลยเนาะนี่นะคะเนาะท่านผู้ชม
อืม
พูดเรื่องจริงกันเลย
ก็นั่งพูดนั่งคุยอ่ากระท่อมหลวงปู่เลยนะคะ
ไม่ได้ไปพูดที่ไหนไกลนะคะท่านผู้ชมอยู่ตรงหน้าหลวงปู่
พูด ใช่ค่ะ
จริง
เลยค่ะ
จ้ะได้ดีมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเรื่องแบบนี้ถ้าถ้าเรามโนเองอ่ะ คนที่มโนอ่ะจะมีอันเป็นไปเพราะฉะนั้น
ใช่
ใช่ค่ะ
เรามโนไม่ได้หรอกเราเจอจริงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะแอดมาทุกวันนะคะพี่
เพราะว่าเราได้มาแล้วเนาะ
ยังไม่เคย
ถ้า
มาทุกวันยังไม่ได้เลยนะคะ
ถ้า ถ้าเป็นไปได้พี่จะให้ไปดูบ้านพี่กำลังสร้างเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ว่ามัน
อ๋อ
จากชีวิตเดิม
จ้ะ
ที่ตกอับมาแล้วมาได้รู้จักแกชีวิตมันดีแค่ไหนเนี่ย
จ้ะ
จ้ะ
คือมันมันดีจริงๆ
อืมค่ะเชื่อค่ะแอดมินีก็เชื่อเหมือนกันนะคะ
ไม่ไม่ได้มโนเลย เนี่ยเชื่อ
เชื่อศรัทธาหลวงปู่เหมือนกัน
เชื่อค่ะ
แล้วคนหลังๆเขาก็เชื่อนะ
ค่ะ
เขามาบูชาอ่าฝ่าเท้าแก
จ้ะ
อืม
ไปไว้ร้านร้านก็เฮงเข้าไปอีก
ฝ่าเท้ายังไงเนาะค่ะ
อ่ามันจะมีอ่าลูกลูกศิษย์ลูกศิษย์พ่อยาอันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะพ่อยาแกเหมือนกับแบบว่าก็ศรัทธาปู่สวงเนาะเหมือนเหมือนเหมือนเรียนมาด้วยกันอะไรแบบนี้นะแล้วแกก็ลูกศิษย์อาจารย์หยกอ่ะแกทำฝ่าเท้าปู่สวงทำรูปปู่สวงเป็นอักขระ
ค่ะ อืม จ้ะ จ้ะ อืมอืม
อืม
คือใครบูชาไปก็คือจริงๆโอ้โหที่ที่ที่ตำหนักแกน่ะเขาให้บอกเถอะ
เยอะไหมคะมีเยอะไหมคะ ที่ไหนคะที่สุรินทร์เปล่าคะ
อันนั้นที่ลำดวน
อ๋อลำดวน
ที่ลำดวน
ตำหนักอาจารย์
ลำดวนตรงนี้นะ
แกเป็นศิษย์ปู่สวงเหมือนกัน
โอ้ลำดวนก็ใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้าตรงนี้เองเนี่ยไป
อืม
เอ่อ
เอามา
อ๋อ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
ไปเอามา
อันนี้คือ
ก็เต็มหมดแล้ว
บ่
ยอมเจ็บแต่ได้ดี
อุ้ย
จริงๆบางคนเขาว่าโอ้ดูบ้าบอสักนู่นนี่ในชีวิต
อืม
ชีวิตเราดีจริงๆเนาะเพราะเพราะเราตกต่ำกับเรื่องแบบนี้ไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องเชื่อคนอื่น
เราไม่มีที่พึ่งที่ไหนแล้วเนาะ
แต่ไม่มีไม่มี
ค่ะ
เพราะว่า
ก็ได้หลวงปู่ช่วยเนาะ
มันไอไอบ้านถูกยึดขายทอดตั้งสองสามรอบมันมีไหมใครจะเอาเงินห้าแสนเก้ามาช่วยเรา
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ปาฏิหาริย์แกอะ
ค่ะใช่
มันมีที่ไหนเท่าแก่เท่าแก่เดินมาเอ้าเฮียช่วยเอ้า
จ้ะ
เฮียสงสารเฮียช่วยเนี่ยมันได้ความเมตตากี่บานศรัทธาหรือเอาอย่างในโกนศรัทธาลูกศรัทธาปู่แบบไหนก็ขอให้คนอื่นได้ศรัทธาปู่แบบนี้แหละมีชื่อเสียงต่อไป
จ้ะ
เอาใหม่ก็ได้
ยังไม่เคยเซียมซีไง
เอาเอาใหม่เลยจ้ะกี่อันครับสามบอก
สามอันเลยอ่ะ
สี่หรือสาม
สาม
อ่ะสามอันเลยอะไรก่อนอันที่จะมาเลยอะไรก่อนก็ได้อะไรก่อนเมื่อกี้นี้ยกมาเลยครับทีละอันครับอันนี้อันโกนเนาะอันโกนก็หนึ่งสามเนาะอะไรมาเยอะก็คืออันนี้หนึ่งแปดนะครับคุณผู้ชมหนึ่งแปดหนึ่งแปดมาหนึ่งแปดอ๋อหนึ่งสามหนึ่งแปดเลขหนึ่งมากี่ตัวแล้วอ๋อครับสองสอง สองสองมาแล้วเนาะเสียดายเนาะอันนี้สองสองนะครับคุณผู้ชม หนึ่งสามหนึ่งแปดสองสองนะครับหนึ่งสามหนึ่งแปดสองสองอ่ะคุณพี่ นะครับหนึ่งสามหนึ่งแปดสองสอง
ก็ ก็อยากมีอ่าเรื่องแนะนำเรื่องหนึ่ง
ค่ะท่านผู้ชมคุณพี่ผู้โชคดีนะคะได้เสียงซิมซีให้แล้วนะคะท่านผู้ชมหกตัวเลยนะคะท่านผู้ชม
ถ้า ถ้าท่านผู้ชมศรัทธาปู่นะ อ่าบูชาเหรียญหรือบูชาอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับ ของท่านที่ที่ที่ปู่ชอบ อย่างว่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ของแกพอเราบูชาไปปุ๊บ ความศรัทธานั่นแหละพอเราไหว้ขอ